เริ่มใส่เลย ไปเลย
ลงเข้าไปที่หน้าเลย
พอแล้ว
เออ วันนี้นี่ทำอะไรบ้างคะพี่
นะ วันนี้ก็เนี่ย ตอนเช้าก็มีเดินค่ะเดินออกกำลังกายตรงริมหาดเนี่ยก็ช่วงวันนี้ก็มีเดินแล้วก็มี bodyweight นิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
เดินกับวิ่ง
แล้วเมื่อกี้นี่พี่มานี่ไปวิ่งถึงไหนที่จากไหนถึงไหนคะ
ก็จากตรงหน้าหอพี่ก็คือตรงแหลมแท่นนะคะแล้วก็ไปตรงวงเวียนปาโลมาหรือเปล่าวงเวียนบางแสนนะ ค่ะไปกลับ
ค่ะทำไมเราถึงมาออกกำลังกายที่นี่คะพี่เป็นคนบางแสนหรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะพี่เป็นคน พัทลุงคนใต้แต่ว่าพี่มาเรียนอยู่ที่นี่อะค่ะ แล้วก็พี่ชอบแบบบรรยากาศก็คือมันเป็นทะเลแล้วก็มันอากาศมันสดชื่นนะคะออกกำลังกายด้วยแล้วก็เหมือนดูธรรมชาติไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างความแตกต่างของการออกกำลังกายแบบมาวิ่งทั่วๆไปกับไปวิ่งไปออกกำลังกายในฟิตเนสมันต่างกันไหมคะ
สำหรับมุมมองของพี่ต่างนะคะก็คือพี่มองว่าตรงเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันอิสระค่ะก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าการได้ออกกำลังกายแต่มันเหมือนกับว่าเราได้ดื่มด่ำธรรมชาติเราได้ดู อะไรหลายสิ่งหลายอย่างธรรมชาติแบบดูท้องฟ้าดูน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูผู้คนเยอะแยะมากมายซึ่งอันเนี้ยเป็นมองที่แบบ มันดูแล้วมันสบายใจค่ะ
ทำไมแบบถึงเลือกมาที่เนี่ยคะ
อืม ของพี่สามมุมมองพี่มีสองประเด็นนะคะก็คือหนึ่งพี่ชอบกับธรรมชาติอยู่แล้วก็คือเรามีแหล่งเรามีที่ให้ออกกำลังกายโดยที่แบบ เรา คือเราไม่ต้องไปฟิตเนสเพราะถ้าไปฟิตเนสนี่หนึ่งก็เรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะเรื่องของเวลาด้วยแต่ตรงเนี้ยเราสามารถมาออกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็บรรยากาศมันก็ดีอะค่ะแล้วก็เหมือนพี่มองว่า พี่ชอบอย่างหนึ่งก็คือตรงบางแสนเนี่ย ทำเลหรือว่าเนี่ยการจัดบริหารในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกของเรามีที่ทางเดินสำหรับให้ออกเล่นกีฬาให้วิ่งให้ปั่นจักรยานเนี่ยค่ะแล้วก็ ที่พี่ชอบไปทำอย่างหนึ่งก็คือ ที่ตรงสะพานปลาตรงนู้นพี่อาจจะเรียกไม่ถูกนะคะแต่ว่ามันก็จะมีไอ้พวกให้ออกกำลังกายเครื่องออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนสก็ได้นะคะซึ่งเราไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็คนทั่วๆไปก็ไปได้หมดอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่
อย่างพี่มองยังไงบ้างคะกับคนยุคใหม่ที่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย
อืมสำหรับพี่นะคะก็คือพี่มองว่า คำว่าเวลาออกกำลังกายการที่จริงแล้วการออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถทำได้ตลอดเวลานะคะ ซึ่ง ถ้าใน ลักษณะที่พี่ทำตอนเนี้ย เหมือนตอนเนี้ยคือมาวิ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าออกกำลังกายแต่ว่าการปรับเปลี่ยนชีวิตของพี่ก็คือพี่ใช้คำว่ากิจกรรมทางกายนั่นหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเราใช้ร่างกายหมดเลยยกตัวอย่างเช่น เหมือนเราอยู่ห้องเนี้ยค่ะแทนที่เราจะเดินขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยพี่ก็จะเดินเลือกที่จะใช้บันไดอันนั้นถามว่าคนเราออกได้ตลอดเวลาแต่อยู่ที่ว่า เราจะทำหรือไม่ทำมากกว่า ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ อย่างเวลาแบบเดินทางไปไหนอะไรเงี้ยปั่นจักรยานอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ค่ะก็ตอน สำหรับ การเดินทางนะคะก็ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้พี่จะใช้จักรยานไปมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะจากแหลมแท่นไปมอบูน่าจะ เกือบ3 กิโลพี่ก็จะใช้จักรยานแทนยกเว้นว่าฝนตกหรือว่าอะไรที่ใช้ไม่ได้ไปตลาดไปอะไรก็คือทุกอย่างพยายามใช้อะไรที่ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวตลอด
อย่างพอเรามาออกกำลังกายหนักๆเนี่ย แบบ เรามีวินัยกับตัวเองยังไงบ้างเราควบคุมเรื่องของอะไรบ้าง
อ๋อค่ะค่ะสิ่งแรกเลยนะคะก็พี่คิดว่ามันต้องควบคุมทุกอย่างอะค่ะถ้าจะให้มันได้ผลหนึ่งก็คือเรื่องของการกินพี่ให้ความสำคัญกับการกินมากค่ะก็จะกิน ในปริมาณที่เหมาะแล้วก็ ปัจจุบันเนี้ยคือจะกินอะไรอ่ะพี่ต้องดูว่า มันใช้พลังงานเท่าไหร่แล้วก็แต่ละวันเนี่ยเราได้ใช้เท่าไหร่คือเหมือนกับว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการกินแล้วก็การใช้พลังงานแล้วก็ออกกำลังกายนี่ ก็คือทุกวันจะต้องได้ออกกำลังกายอะค่ะอาจถึงแม้ถ้าฝนตกไม่ได้ออกมาข้างนอกพี่ก็จะออกกำลังกายที่ห้องเล่นซิทอัพบ้างทำนู่นทำนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการพักผ่อนเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็คือพอเราออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นอัตโนมัติของเราเลยก็คือ4 ทุ่ม5 ทุ่มเนี่ยเราก็จะนอนเพราะมันเหนื่อยด้วยแล้วก็พอตื่นเช้ามาสดใสก็มีได้มาวิ่งต่ออย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกอย่างมันจะต้องมันทำให้มันมีระเบียบวินัยในตัวเองเพราะเราเห็นพอเห็นการเปลี่ยนแปลงปุ๊บมันเห็นข้อดีอะค่ะข้อดีของการที่แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยแม้แต่เรื่องของ ร่างกายหรือระบบภายในของเหมือนผู้หญิงประจำเดือนอะไรเงี้ยมันก็ปรับเป็นธรรมชาติปรับตามอัตโนมัติของมันนะคะ
อยากให้พี่หวานเล่านิดนึงค่ะว่าอย่างพี่หวานเนี่ยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดใช่ไหมคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พักหนึ่งเนี่ยเคยอ้วนมาถึงน้ำหนัก5 เอ้ย98
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยน้ำหนัก ลดลงมาแบบ
เหลือ
70กว่า 78เนี่ยเรา
ค่ะ 72ค่ะตอนนี้
72เรามีวิธีการยังไงบ้างแล้วจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจของการหันมาออกกำลังกายเนี่ยเรามาจากไหนอะคะ
ค่ะ ก็เริ่มแรก เริ่มแรกนะคะก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยค่ะก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติอย่างเงี้ยก็มีปัญหาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ความคิดที่ อยากสวยเห็นปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าเขาใส่เสื้อผ้าเทรนด์ต่างๆเนี่ยอยากสวยก็คือแบบคิดว่าออกกำลังกายลดน้ำหนักแล้วคือแค่สวยอะค่ะ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของความคิดแต่ว่าพอเราออกกำลังกายไประยะระยะหนึ่งเนี่ยความคิดมันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มมีความคิดทางบวก ก็คือหมายถึงว่า พอผลพลอยได้จากร่างกายอารมณ์อะไรเงี้ยเราดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเริ่มเกิดคุณค่าทางจิตใจมากกว่ามันคิดว่าเออสิ่งเนี้ยคือมันสิ่งที่เรา มันคือสิ่งที่มันจำเป็นกับเราแล้วเราก็คือเราต้องทำมันให้เป็นเหมือนกับว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของเราไปอะค่ะก็คือความคิดมันเปลี่ยนมันเห็นคุณค่ามันมีแรงจูงใจพอแบบผอมขึ้นเนี้ยได้ใส่เสื้อผ้าที่สวยแล้วก็ไปนู่นไปนี่ก็คือแบบรู้สึกว่า เออคนนู้นคนนี้ทักว่าเราผอมลงอย่างเงี้ยคือมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าของเรามันมีเพิ่มขึ้นนะคะก็คือ มันคือหมายถึงว่ามันเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นนะคะ
อย่างเราตอนเราแบบน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ยเคยคิดที่จะแบบว่าอยากผอมเร็วจนกระทั่งไป ทานยาลดความอ้วนไหมคะ
ตอนที่ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะช่วงที่เลิกเล่นกีฬาใหม่ๆค่ะแล้วอยู่ๆมีอยู่พักหนึ่งมาเรียนแล้วก็แบบน้ำหนัก ขึ้นเยอะมากอะค่ะพอขึ้นเยอะนี่เคยไป หา คือเคยไปหาหมอนะคะกินยาไปซื้อยามากินกินได้2 วันเครียดคือเป็นคนวิตกกังวลเพราะเราพื้นฐานเราเป็นนักกีฬามาตลอดแล้วเราไม่เคยกินยาแล้วพอซื้อมา2 วันกลับกลายเป็นว่าเครียดกว่าเดิมก็เลยหยุดเลยไม่กินแล้วก็รู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแรงค่ะก็เลยแบบตั้งแต่นั้นมาก็ ไม่อีกเลยค่ะ
เรามองยังไงกับการ กินยาลดน้ำหนักเพื่อที่จะให้หุ่นดี อยากให้พี่หวานช่วยแนะนำหรือว่าให้ข้อคิดกับสาวๆในยุคปัจจุบันหน่อยค่ะว่าถ้าเราอยากสวยจริงๆแล้วเราควรจะมีวินัยในเรื่องของอะไรบ้างแล้วเราควรจะทำยังไงให้ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแล้วก็ต้องมีสุขภาพดีด้วยอะ
ค่ะ ก็คือถ้ามุมมองของพี่พี่ก็ยังเชื่อมั่นก็เหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าอะไรก็ตามที่มันทำแล้วมันยั่งยืนอ่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีซึ่งการที่จะทำให้มันยั่งยืนพี่คิดว่ามันต้องใช้เวลาเพราะเหมือนกันการที่เราอะไรก็ตามที่ได้มาเหมือนกับว่ารวดเร็วและง่ายอ่ะพี่มองว่ามันก็ มันไม่น่าจะดีโดยเฉพาะเรื่องของร่างกายเพราะอย่าลืมว่าการที่คนเราแบบน้ำหนักจะขึ้นมาได้เป็น10-20 กิโลมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นการลดก็เหมือนกันค่ะการลดเนี่ยก็คือมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแล้วอยู่ๆเราเหมือนกับว่า เราไปกินยาแล้วก็ให้น้ำหนักมันลง แบบเร็วมากร่างกายมันก็ปรับไม่ทันมันก็เกิดผลเสียแล้วทุกอย่าง มันก็คือเหมือนกับว่าร่างกายมันระบบมันเปลี่ยนไปเร็วอะค่ะแล้วก็ มองว่า ถ้าอยากให้สุขภาพเราดีน่าจะทำ เริ่มต้นในการที่จะทำด้วยตนเองมากกว่าดีกว่าที่เราจะไปพึ่งคนอื่นเหมือนที่บอกว่าอะไรก็ตามที่ทำด้วยตนเองอะสุดท้ายแล้วอะมันก็จะจบอยู่ที่เราเริ่มที่เราก็จบอยู่ที่เราอันนี้คือมุมมองของพี่อะค่ะแล้วสุขภาพเราก็ เหมือนถามว่ากินยามันได้แค่เรื่องของช่วยให้ปริมาณไขมันนี่ลดลงแต่ว่าเรื่องของสมรรถภาพไม่ได้เลยและสภาพเสื่อมโทรมด้วย ค่ะ
อยากให้พี่หวานพูดถึงเป้าหมายของการออกกำลังกายของเราตอนนี้หน่อย อย่างตอนแรกเนี่ยเรามองว่าน้ำหนักต้องลงกี่กิโล แล้วตอนนี้เรามองเป้าหมายเนี่ยเป็นอะไรบ้างอะคะ
ก็คือเป้าหมายของพี่เริ่มแรกก็คือพี่เมื่อก่อนพี่ก็กำหนด พี่ดูจากตอนแรกก็คือ ดูแค่ว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่า มันกระปรี้กระเป๋าลงก็คือให้ร่างกายมันไม่ใช่แค่เหมือนสวยอยากจะผอมเหมือนหุ่นดีเหมือนคนอื่นไม่ใช่แต่ว่าให้มันผอมลงอย่างเมื่อก่อนก็คิดแค่ว่าแค่80 กิโลนี่ก็โอเคแล้วแต่พอหลังจากที่มันผ่านตรงไอจุดเหมือนสำเร็จ80 กิโลมาเนี่ยมันก็เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึง70 72อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันตอนนี้คือเป้าหมายของพี่ก็คืออยากให้มันเพิ่มขึ้น แล้วก็พยายาม ใช้ออกกำลังกายให้ทุกวันก็คือให้สมรรถภาพมันดีอย่างนี้เรื่อยๆค่ะแต่ว่าเรื่องน้ำหนักจะลงหรือไม่พี่มองว่า พี่ไม่ได้ไปซีเรียสกับตรงนั้นขอให้สุขภาพมันดีแต่ว่าพี่เชื่อว่าถ้าเราทำกระบวนการเหมือนกับว่าเรายังมีระเบียบวินัยอย่างนี้ในเรื่องของการกินในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การพักผ่อนพี่เชื่อว่าผลพลอยได้มันก็คือเรื่องของน้ำหนักของเราแต่ว่าเหมือนอยากจะฝากกับคนที่ คิดจะลดนะคะว่าอย่าไปตั้งเป้าหมายกับการที่จะลดมากเกินไปเหมือนสมมุติว่าเราไปคิดว่าสัปดาห์นี้เราต้องลดให้ได้5กิโล10กิโลอันนั้นมันจะไปเหมือนกับว่าไปกดดันเราแต่ว่าคือเราสามารถตั้งไว้ได้ว่าเราจะลดน้ำหนักแต่ว่าเราไม่ต้องไปกำหนดว่าลดเท่าไหร่แต่ขอให้เหมือนกระบวนการถ้าคือเราทำตาม เป้าหมายทำตามวิธีการถูกต้องพี่เชื่อว่าผลมันก็ต้องย่อมออกมาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะไม่ไปเครียดไม่กดดันตัวเองด้วย